โอกาสได้มารำบวงสวงหาแมุ่ไม่ใครบ้างคุณแม่ประพันธ์เพื่อนประพันธ์มามาเติมพลังตุ้ยไหนไหนไหนคุณหญ่ตุ้ยก็มาด้วยคุณน้องอะไรหนังสือเนื้อหนังนี่มันได้หยีตานะเยอะเยอะเลยเยอะเลยเพื่อนเพื่อนเยอะเลย แหม่หันหน้ามาอีกเต็งเตงเลยแบบทีนี้มาฟ้อนกี่ปีแล้วคะมาฟิทํมมาเติมพลังนะคะกับเสด็จทวดนะคะเสด็จทวดของพระนเรศวรมหาราชากี่ปีแล้วแม่ที่มาเนี่ยโอประมาณทุกปีประมาณเจ็ดเจ็ดครั้งนะทุกปีทุกปีทุกปี ยิงครั้งแล้วาาม,นนมาบนสว่งนะคะจับก um ล้องให้หน่อยแล้วก็ถ่ายค่ะมาคุณค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ก็มีสีมันมันแกงแสงเลยแม่มันยอดแสงเลยไหนคะเพื่อนพามาถ่ายบ้านวันนี้เขาเดียนรู้ถ่ายกับลูกมีแต่ลูกลูกสาวมีแต่ลูกมีแต่ลูกคนหน่งเราเป็นสองขาเป็นรุ่นแรกเออโยอันนี้ก็ไม่นตัวยนะอายแม่นะ

ปีนี้แล้วเราก็จะปีต่อไปด้วยนะคะปีต่อไปเราก็จะรำนะคะ80ดสิปีเราก็จะรำวงสวงเสด็จก็ให้แข็งแรงมาใช่ใช่ก็ให้อยู่ดีมีแนงมาก็อวยไปทางนั้ำท่วนะะโบกโทษกปะมันย้อนมาทุปีมาทุปีมาปีเห็นหน้าไหมย้อนแสงย้อนใช่ไหมย้อนก็มาทางนี้สิ ได้ซุยมากี่ปีแล้วนี่มาทุกปีทุกปีอาจารย์แม่อาจารย์แม่อาจารย์แม่มาทุกปีนไม่ท่วนแล้วนไม่ท่วนจำไม่ได้นล้อาจารย์แม่ประพันธ์ก็มาทุกปีนะคะคิดว่าจะรำถูกไหมคะ